น้ำในหูไม่เท่ากัน โรคที่คุณอาจรักษาผิดมาทั้งชีวิตแทนที่จะหายดีหรือควบคุมโรคได้ดีกลับกลายเป็นรักษาด้วยยาเดิมๆวิธีการซ้ำๆแล้วก็เป็นบ่อยขึ้นด้วยนะเป็นหายหายไม่หายขาดสักทีเนาะ ภาพเสียงชัดไหมถ้าชัดเดี๋ยวหมอเฟิร์นไปต่อเนาะ มีคำถามเข้ามาอยากให้หมอเฟิร์นมาให้ความรู้เรื่องนี้เพราะว่าเข้าใจเลยวัย 40 50 60 หรือวัยเกษียณเนี่ยมีปัญหาเรื่อง เวียนหัวบ้านหมุนตื่นมารู้สึกว่าทำไมหูอื้อทำไมบ้านหมุนมันสั่นเหมือนแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเลยเนาะอันนี้เข้าใจเลยว่าเจอเยอะมากๆทั้งที่ไม่ได้ป่วยไม่ได้มีอาการไม่ได้เป็นหวัดอะไรเลยนะแต่ทำไมตื่นมาแล้วเป็นแบบนี้ แล้วพอไปปรึกษาพอไปคุยกับเพื่อนๆเนาะพอไปเจอแก๊งสวอะไรอย่างงี้ก็จะบอกว่าคนรอบตัวก็มักจะบอกว่า ลมเลือดลมไหลเวียนไม่ดีหรือเปล่าอย่างทางแผนไทยเนาะเลือดลมไหลเวียนไม่ดีหรือเปล่ามันไปอั้นอยู่ข้างบนที่ตรงหัวทำให้เวียนหัวหนักหัวปวดหัวได้ถ้าทางแผนไทยแต่บางคนก็อาจจะ บอกว่าน้ำเข้าหูหรือเปล่าตอนสระผมไปว่ายน้ำมาเนี่ยน้ำเลยเข้าหูเลย น้ำในหูไม่เท่ากัน หรือเปล่าให้ไปสังเกตดูหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าหรือว่าพักผ่อนน้อยหรือช่วงนี้เครียดเดี๋ยวก็หายไปพักผ่อนเยอะๆ คุณรู้ไหม ความเชื่อพวกเนี้ยมัน อาจจะไม่ผิด 100% แต่มันก็ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวเนาะหมอเฟิร์นอยากจะมาบอกความเชื่อที่บางอันมันไม่เข้าข่ายที่จะถูกต้องเลยอ่ะคุณต้องรู้เรื่องนี้ก่อนทำให้หลายคนถ้าเชื่อผิดๆอย่างลมน้ำเข้าหูลมเกิดจากลมอะไรหรือเปล่าลมเข้าหูหรือว่าอะไรแล้วแต่มีหลายความเชื่อมากอาจทำให้หลายคนหลงทางและปล่อยให้โรคนี้มันเป็นเรื้อรังรักษาไม่หายสักทีควบคุมไม่ได้สักทีเพราะว่าไม่ได้ไปแก้ถูกจุดที่ต้นเหตุมันจริงๆไง ดังนั้น วันนี้ขออธิบายแบบ คร่าวๆเร็วๆแล้วกันว่าโรคเนี้ยน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนาะแต่ก่อนอื่นไม่รู้ว่ามีคนฟังอยู่แล้วเสียงชัดภาพชัดหรือเปล่าช่วยเช็คให้หมอเฟิร์นหน่อยเนาะเช็คว่าชัดค่ะฟังจากจังหวัดไหนประเทศอะไรก็พิมพ์มาได้ถือว่าเป็นการช่วยเช็คหมอเฟิร์นจะได้สอนต่อได้อย่างสบายใจปกติก็ มันเคยมีกรณีไม่ได้ยินเสียงภาพไม่ชัดภาพกระตุกอะไรอย่างนี้เราจะได้แก้ไขแล้วก็กลับมาไลฟ์ใหม่เนาะโอเคถ้าไม่มีปัญหาอะไรจะถือว่าชัดละกัน <laughs> โอเค มาโรคน้ำในหูคืออะไรอย่างที่บอกว่ามักจะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเหมือนตอนแผ่นดินไหวเลยหรือว่าบางคนอาจจะสูญเสียการได้ยินไปบางส่วนไม่ได้ยินชัดเจน 100% บางคนก็ปวดหัวเวียนหัว ปวดอื้อๆที่หูเนี่ยแหละ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวขึ้นภาพนี้ให้เข้าใจเป็นภาพใหญ่ๆนี่นะ โรคน้ำในหูที่ไม่เท่า โรคน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Meniere disease เนาะ ซึ่งมันคือภาวะหนึ่งที่ของเหลวที่อยู่ในหูชั้นในเนี่ยมันมีมากผิดปกติ ทำให้ พอมันมีมากมันเหมือนเป็นบวมอ่ะ มันเกิดการบวมดูจากภาพนี้ อันนี้คือซูมเข้าไปนะ ในหูชั้นในเลยนะ นี่คือภาพใหญ่ อันนี้ภาพซูม ขยายเข้าไป มันบวม คุณเห็นไหม ทำให้ระบบการทรงตัวของเรา มันเสียสมดุลไป ทำให้เหมือนเวียนหัวบ้านหมุนได้ เกิดอาการหูอื้อ บางคนคลื่นไส้อยากอ้วก รู้สึกเหมือนบ้านหมุน ซึ่ง มันไม่เกี่ยวกับที่บอกว่าน้ำเข้าหู หรือลมหรืออะไรทั้งหลายแหล่ ซึ่งหมอเฟิร์นจะบอกว่าความเข้าใจผิด3อย่างที่มักพบเลยให้คุณเข้าใจก่อนเป็นอันดับแรก ก็คือ 1 ลมเข้าหู ความจริงก็คือลมไม่สามารถเข้าไปถึง หูชั้นในได้ คุณดูโครงสร้างของหูสิ มันจะโดนดักอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ถึงหูชั้นใน เพราะว่ามันมี เยื่อแก้วหูบังอยู่สีขาวเนี่ย มันไม่ถึง นอกจากว่าเยื่อแก้วหูคุณจะทะลุหรืออะไรก็แล้วตามแต่ แต่ถ้าทะลุหรืออะไรเนี่ย คุณจะปวดหู คุณจะมีอีกอาการหนึ่ง ดังนั้นข้อแรกลมเข้าไปไม่ได้นะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นจากระบบประสาทอัตโนมัติของคุณเนี่ยทำงานผิดปกติมันรวน เพราะว่าคุณอาจจะเครียด นอนไม่พอ ฮอร์โมนเปลี่ยนไม่สมดุล อย่างผู้หญิงวัยทองก็ฮอร์โมนแปรปรวนเหลือเกินเนี่ยอาจจะเป็นส่วนได้ แต่ไม่ใช่เพราะลมเนาะ สวัสดีค่ะ คุณปุญญลักษณ์เนาะ ได้เจอกันแล้วดีใจมากๆ เพราะว่าเห็นบ่อยในไลน์ ข้อถัดไปความเชื่อผิดๆก็คือ น้ำเข้าหูตอนอาบน้ำสระผมตอนว่ายน้ำหรือเปล่า คุณดู <laughs> ก็กลับมาที่โครงสร้างอยู่ดีว่ามันไม่สามารถเข้าไปสู่หูชั้นในได้ มันอยู่แค่ชั้นนอกชั้นกลาง แค่นั้นเองอยู่ภายใน รูหูของคุณเนี่ย ไม่ได้เข้าถึงหูชั้นในเลย ถ้าเยื่อแก้วหูคุณไม่ทะลุ ถ้ามันทะลุมันก็จะอักเสบ มันก็จะบวม มันก็จะเป็นอีกอาการละ จะปวดหู จะมีน้ำหนองไหล จะมีสารคัดหลั่งอะไรไหลออกมา ก็ไม่ใช่อยู่ดี มันไม่ทำให้เกิดโรคนี้ได้เลย คุณจะไปว่ายน้ำ คุณจะน้ำเข้าหู ไม่ใช่สาเหตุเลย ข้อ3 หลายคนพอเวียนหัว บ้านหมุน มีอาการหูอื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปกินยา ไอ้เม็ดเหลืองๆ เม็ดเล็กๆเนี่ยที่ทำให้คุณง่วงนอน อาจจะง่วงหรือไม่ง่วงก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้มันมีหลายแบบ ยาที่แบบแก้เมารถเมาเรืออะไรอย่างงี้ เดี๋ยวก็ดีขึ้น จริงๆมันก็ดีแหละ เพราะยาเนี่ยมันไปช่วยให้คุณไม่เวียนหัว มันไปแก้ที่ปลายเหตุแค่นั้นเอง แต่ต้นเหตุที่มันทำให้คุณเวียนหัวเนี่ย มันยังอยู่ มันไม่ได้แก้เลย วันนี้หมอเฟิร์นเลยจะเอา 5 วิธีที่ฟังจบทำตามได้ทันที ลองเอาไปสำรวจตัวเองว่าคุณเข้าข่ายข้อไหนหรือเปล่าที่มันเป็นสาเหตุทำให้คุณมีอาการของโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน บางคน ทำแค่ข้อเดียวก็อาจจะควบคุมอาการได้แล้วไม่กลับมาเป็นอีกเลย หรือว่าความถี่ที่จะเป็นเนี่ยน้อยลงก็ได้นะ คุณลองสังเกตดูดีๆ เรามาเริ่มข้อแรกเลยละกัน ปิดรูปนี้ก่อนเนาะ <laughs> ข้อ1 สาเหตุหลักๆเลยนะ มันมาที่จากตรงเนี้ยที่ปากเราเนี่ยตลอดเลย เรื่องการกินเนี่ยสำคัญกับโรคนี้ ทำให้ น้ำภายในร่างกายของเราเสียสมดุลหลายระบบเลย คือการกินอาหารรสเค็ม แล้วก็มีโซเดียมสูง เช่นอาหารอะไรบ้าง พวกอาหารแปรรูป อาหารหมักดอง ชอบใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ซีอิ๊ว อะไรทั้งหลาย ผงชูรส เนี่ย ขนมกรุบกรอบ คุณลองเช็คฉลากข้างถุงว่ามีโซเดียมเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่ามีเกลือเท่าไหร่เนาะ เกลือเนี่ยทำให้ของเหลวในหู อย่างที่บอกที่รูปโครงสร้างที่แล้ว มันเพิ่มขึ้น นั่นแหละ พอหูชั้นในมีน้ำเพิ่มขึ้น มันเลยเสียสมดุล มันมีอาการ มันบวมขึ้นมา มันเลยไปกระทบหลายอย่างเลย ทำให้การทรงตัวก็เสียสมดุล ข้อนี้ง่ายมาก วิธีการคือแค่ลดเค็มลดเกลือแบบจริงจัง ลดอาหารที่หมอเฟิร์นบอกไปเนาะ อาหารแปรรูปที่มักจะมีโซเดียมสูง ขนมกรุบกรอบต่างๆที่อยู่ในแพ็กเกจ ผงชูรส พวกน้ำปลาเกลือต่างๆ ถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนติดเค็ม ให้ลองลดดูสัก1สัปดาห์หรือ7วัน บางคนอาการหายไปเลยนะ นิ่งลงได้เยอะมาก ควบคุมได้ดีมาก แค่ข้อเดียว ข้อที่มันเกิดจากการเลือกของเราที่เราเลือกได้ ในทุกๆมื้อเนาะ คุณลองเปลี่ยนข้อนี้ก่อน ถ้าข้อนี้หายข้ออื่นก็สบายใจละ น่าจะไม่ใช่ มาข้อที่2 ใครฟังถึงข้อ1แล้วเข้าใจรบกวนพิมพ์ว่าเข้าใจมาหน่อย เดี๋ยวหมอเฟิร์นไปข้อที่2รอแล้วกันเนาะ ข้อที่2ก็คือ ให้งด เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ไม่ใช่แค่กาแฟเนาะ คาเฟอีน กาแฟ ชาต่างๆ ที่คาเฟอีนแรงๆ แอลกอฮอล์ เหล้าเบียร์ น้ำตาล ดู1สัปดาห์หรือ7วัน เพราะสิ่งเหล่านี้จะไปกระตุ้นของเหลวในหู ให้มันไม่สมดุล บางคนอย่างที่บอกว่าแค่งดหยุดอาหารเครื่องดื่มพวกเนี้ย ก็ไม่เวียนอีกเลยนะ <laughs> บางคนบอกว่าไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลาย แต่ว่าติดคาเฟอีนมาก แล้วพอกินไปเนี่ยมันสัมพันธ์กับอาการเวียนหัวชัดเจน บางคนอาจจะดีแหละ ดื่มกาแฟดื่มชาแล้วมันช่วยหลายอย่าง แต่มันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับทุกคนไง ทุกอาหารบนโลกใบนี้ไม่ได้ดี 100% แล้วก็ไม่ได้เสีย 100% แค่ อาหารตัวไหนที่มันเหมาะกับเรา เพราะร่างกายเราก็ถูกออกแบบมี DNA ยีนต่างๆไม่เหมือนกัน คุณต่างหากที่ต้องสำรวจตัวเองเสมอว่ากินอันนี้แล้วเป็นยังไง แพ้ไหม เกิดอาการเวียนหัวปวดหัวไหม หรือว่ากินอันนี้แล้วฉันรู้สึกดีจังเลย กินแล้วแบบเซลล์รู้สึกเซลล์มันตะโกนออกมาว่าขอบคุณกินอีกเยอะๆนะ กินแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น คุณก็ไปสำรวจดูเอาเองแล้วกัน ข้อนี้ถ้าคุณยังไม่เข้าข่ายข้อ1ข้อ2ก็ลองไปสำรวจข้อที่3ว่าเข้าข่ายหรือเปล่าว่ามาจากเหตุนี้ไหมที่ทำให้เวียนหัวบ่อยๆบ้านหมุนบ่อยๆเนาะไปข้อ3เลยแล้วกันคุณบุญยรักษ์บอกเข้าใจขอบคุณค่ะ พิมพ์คุยกับหมอเฟิร์นบ่อยๆได้เลยนะจะได้ไม่เหงาเนาะ <laughs> ข้อ3บางคนไม่รู้ตัวว่าขาดวิตามินดีกับแมกนีเซียมอันนี้ก็เป็นสารอาหารจำเป็น ทั้งคู่เลยแมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุจำเป็นก็คือใช้น้อยแต่ถ้าขาดก็จะส่งผลต่อสุขภาพเราได้ให้เกิดอาการนั่นนี่นอนไม่หลับบ้างฮอร์โมนแปรปรวนบ้างกล้ามเนื้อตึงเป็นตะคริวบ้างเนาะแมกนีเซียม ใช้น้อยแต่ใช้นะแต่วิตามินดีจำเป็นมากๆแล้วคนไทยขาดเยอะมากทั้งที่อยู่ในเมืองแดดร้อนถ้าไปดูผลสำรวจนะแทบจะ 90% ขาดวิตามินดีแล้วโดยเฉพาะผู้สูงอายุยิ่งอยู่แต่ในบ้านไม่ออกจากแดดไม่ออกกลางแจ้งไปเจอแดดยิ่งขาดเลยแล้วการขาดเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับ โรคนี้ได้ยังไงถ้าขาดวิตามินดี มีผลโดยตรงให้แคลเซียมในร่างกายจากที่จะไปสะสมที่กระดูกอาจจะไปสะสมผิดที่อย่างที่หูชั้นในอย่างที่บอกหมอเฟิร์นขึ้นรูปจะได้ เห็นชัดๆว่ามันมาได้ยังไง อาจจะไปอยู่ที่หูชั้นในแทนไหมแทนที่จะไปอยู่ที่กระดูกเนาะ เลยเป็นสาเหตุที่เกิดภาวะหนึ่งที่ไม่ใช่แต่มันใกล้เคียงกันกับโรคน้ำในหูไม่เท่ากันเนาะก็คืออาจจะเกิดภาวะ ตะกอนหินปูนในหูชั้นในเนี่ยมันหลุดจึงทำให้บางคนมีการเวียนหัวบ้านหมุนโดยที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นโรคน้ำในหูก็ได้นะอาจจะเกิดจากการที่ขาดวิตามินดีแล้วแคลเซียมที่กินเข้าไปเนี่ยไปสะสมที่ไปที่หูมันอาจจะหลุดออกมาเป็นตะกอนส่งผลให้เวียนหัวได้เหมือนกันในหูชั้นในเนาะข้อนี้ก็แก้ง่ายคุณก็ไปเสริมพวกวิตามินดีเข้าไป อาจจะกินจากไปรับแสงแดดก่อนก็ได้ช่วงเช้ากับเย็นเนาะที่ UV มันไม่แรงเช้าแบบ 8-9 โมงตอนเย็นสัก 4-5 โมงอะไรอย่างเงี้ย 10-15 นาทีก็ได้วิตามินดีละหรือจะกินจากเห็ดจากปลาทะเลต่างๆก็มีวิตามินดีแต่ ถ้ามันไม่พอแล้วมันต้องเสริมจริงๆวิตามินดีสำคัญต่อร่างกายมากๆก็เสริมได้ก็เลือกเป็นออร์แกนิกอย่างที่หมอเฟิร์นกินก็เป็นยี่ห้อนี้เนาะก็ขายดีมากใครอยากกินตามหรืออยากดูฉลากก็ไปถามน้องแอดมินพิมพ์ว่าวิตามินดีก็ได้ตัวที่หมอเฟิร์นกินประจำก็จะเป็นวิตามิน D3 บวกวิตามิน K2 เข้าไปด้วยเพราะว่า มันทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเลยช่วยพาแคลเซียมเข้าสู่กระดูกมันนำทางให้แคลเซียมที่กินเข้าไปจากเขา ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนเนาะแน่นอนว่ามันจะมีที่ฟันที่กระดูกแต่ว่าเขาเหมือนไม่มี GPS นำทางแต่การที่คุณกินวิตามินดีกับ K ไปเสริมกับแคลเซียมเนี่ยมันเหมือนมีรถขนส่งมี Google Map นำทางให้เขาไปอยู่ถูกจุดไม่ไปอยู่ที่หูไม่ไปอยู่ในหลอดเลือดไม่ไปอยู่ในไตไม่ทำให้เกิดปัญหาที่ไปอยู่ผิดที่ผิดทางนี้เนาะดังนั้นก็เลยถ้าใครที่กินแคลเซียมหรือกินอาหารพวกแคลเซียมสูงๆผักใบเขียวเยอะๆกินงากินอะไรอย่างเงี้ยแต่ขาดดีกับเคระวังนะคุณแคลเซียมไปอยู่ผิดที่แล้วเดี๋ยวอันตรายทีหลังได้ดังนั้นก็ควรเสริมให้มันสมดุล ก็จะดีกับร่างกายเราที่สุด ตัวถัดไปก็คือแมกนีเซียมแมกนีเซียมเกี่ยวยังไงแมกนีเซียมเนี่ยบทบาทเขามันจะช่วยควบคุมระบบประสาทแล้วและกล้ามเนื้อหลักๆเลยนะแล้วก็มีผลเกี่ยวกับ เอนไซม์ในร่างกายหลายร้อยตัวเลยก็คือใช้น้อยแต่ใช้นะจำเป็นมากๆถ้าขาดจะมีผลถ้าขาดก็จะทำให้ ระบบประสาทของเราเนี่ยมีความไวเกินคุณเลยเวียนหัวง่ายเครียดง่ายใจสั่นอะไรอย่างนี้เป็นตะคริวกล้ามเนื้อหดตึงแข็งตัวปวดเมื่อยไม่ทราบสาเหตุอันนี้ หรือนอนไม่หลับ ก็ตัวเนี้ยช่วยได้แมกนีเซียม ยัง มีบทบาทที่ไปทำงานคู่กับวิตามินดีอีกถ้าขาดแมกนีเซียมวิตามินดีก็จากที่จะทำงานได้ดีเยี่ยมเลยนะก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เนาะอาจจะไม่ดีเท่าที่มีแมกนีเซียมเสริมกัน ซึ่ง เลยส่งผลให้แคลเซียมที่ เป็นต้นตอเนี่ยไปสะสมผิดที่อีก ดังนั้นถ้าจะกินก็ต้องมีความรู้นิดนึงว่าการที่จะเลือกซื้ออาหารเสริมสักหนึ่งตัวกินเนี่ยมันควรจะคู่กับอะไรแล้วมันส่งเสริมกันหรือห้ามกินคู่กับอะไรมันจะไปหักล้างแย่งกันดูดซึมให้ทำงานได้ไม่ดีห้ามกินกับยาอะไรเนาะใครที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะอ่านในหนังสือเล่มนี้ก็ได้เพราะว่ามีคนสงสัยเยอะมากหมอเฟิร์นเลยต้องทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา300กว่าหน้าอันนี้เป็นการพิมพ์ครั้งที่3ละใครสนใจก็ลองติดต่อน้องแอดมินเอาละกันน่าจะ พิมพ์ในเดือนนี้แล้วได้เดือนหน้าก็มีคนสั่งจองเยอะมากๆแต่ว่าก็พิมพ์จำกัดพิมพ์ไม่กี่ร้อยเล่มเนาะใครสนใจก็ยังทันอยู่แต่ว่าไม่มีของนะ <laughs> หมดไปแล้ว ก็พิมพ์ว่าหนังสือแล้วไปถามน้องแอดมินเอาเนาะ ดังนั้นก็ข้อนี้เลยควรเสริมทั้งวิตามินดี 3บวก K2 และแมกนีเซียมด้วยอย่าให้ขาดแมกนีเซียมเนี่ยทั้งช่วยวิตามินดีทำงานช่วย ให้วิตามินดีทำงานดีขึ้นทำให้แคลเซียมเนี่ยไปอยู่ทุกที่ทุกทางไม่ไปไตไม่ไปหลอดเลือดไม่ไปหูที่มันจะทำให้คุณมาเวียนหูเวียนหัว ในอนาคตยังช่วยผ่อนคลายลดการ อาการปวดตึงกล้ามเนื้อเป็นตะคริวช่วยในเรื่องของการนอนหลับให้หลับสนิทหลับลึกขึ้น ซึ่งมันเป็นปัจจัยคนที่นอนไม่ค่อยหลับร่างกายฟื้นฟูได้ไม่ดีอยู่แล้วแล้วมันเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดโรคนี้หรือใครที่เป็นมันก็จะเป็นรุนแรงขึ้นดังนั้นการกินแมกนีเซียมก็ถือว่าช่วยได้หลายโรคเลยเพราะมันทำให้คุณเนี่ยนอนหลับง่ายขึ้นแล้วปัญหานอนหลับเนี่ย บางคนยังอายุไม่เยอะก็เจอ แต่ยิ่งอายุเยอะแบบ 50 บวกๆยิ่งเจอ ยิ่งนอนไม่หลับ มันก็ด้วยเรื่องหลายอย่างที่อาจจะ เจอมาเนาะ อายุเพิ่มขึ้นก็มีภาระหน้าที่ความกดดันเพิ่มขึ้น หรืออาจจะฮอร์โมนแปรปรวนบ้างอะไรหลายอย่างหลายอย่าง ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นเหมือนกัน แต่ถ้าให้หมอเฟิร์นแนะนำเหมือนมีที่แบรนด์ไทยตัวหนึ่งที่ทำแมกนีเซียม ฟอร์มดีเหมือนกัน3ที่ช่วยในเรื่องนอนหลับนะ หรือจะปรึกษาอย่างอื่นก็ทักไปที่ ไลน์ แอดเอาละกันเนาะ เพราะว่าบางคนบางเคสเขาก็ต้องการมีอาการแตกต่างกัน บางก็มีคนทักมาปรึกษาหมอเฟิร์นทุกวันว่าควรกินตัวไหนดีแล้วไม่ควรกินตัวไหนดี หมอเฟิร์นก็จะถามว่าอายุเท่าไหร่เป็นมีโรคประจำตัวอะไรแล้วกินอะไรอยู่บ้าง เพื่อที่มันจะได้ไม่ไป กินมากเกินหรือ กิน ให้มัน พอดีเหมาะสมกับคุณที่สุดอะนะ ถ้ามาปรึกษาถึงมือหมอเฟิร์นเนาะ หนังสือดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ หนังสือดีมาก ขอบคุณมากๆค่ะ โอเค ถัดไปข้อที่4ที่อาจจะเป็นสาเหตุไม่รู้ตัวก็ได้ก็คือ ถ้าคุณเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับสังเกตตัวเองแล้วเครียด มีงานเยอะ มีเรื่องนั่นเรื่องนี้คิดบางคนเกษียณแล้วนะ แต่คิดเรื่องแบบญาติพี่น้องลูกหลานอาจจะไม่ได้มีเรื่องงานแล้วอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเนาะ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ถ้าคุณเครียดวิตกกังวลจนนอนไม่หลับ รู้สึกแต่ละวันมันไม่มีความสุขเลยเนี่ย ให้คุณฝึกสมาธิหรือง่ายๆที่สุดคือให้ฝึกหายใจในรูปแบบ 4 7 8 ไม่ต้องเยอะวันละ2รอบก็ได้ หรือในช่วงที่คุณรู้สึกว่า รู้สึกไม่ดี หรือว่ารู้สึกว่าคิดอะไรไม่ออกเครียด รู้สึกเริ่มมีอาการเวียนหัวปวดหัว ก็ฝึกเลย 4 7 8 คืออะไร 4 คือ ให้ สูดลมหายใจเข้า 4 วิ แล้วกลั้นไว้ 7 วิ แล้วพอ ปล่อยลมหายใจออกให้นับ 1 ถึง 8 เนี่ยแหละก็เป็นทริค 4 7 8 เนาะ เข้า 4 กั้น 7 ปล่อยออก 8 ก็นับในใจละกัน ทำแค่นี้ วิธีนี้ช่วยได้เยอะเลยนะ ดูเหมือนเป็นแบบธรรมดามากนะ แต่มันช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกสงบขึ้น ระบบประสาทอะไรก็สงบขึ้น หัวใจก็เต้นช้าลง ลดความเครียดลงได้ แล้วก็ยังลดอาการเวียนหัวของคุณลงได้ด้วยนะ อย่าดูถูกวิธีแบบนี้นะ ช่วยได้เยอะมากๆ หมอเฟิร์นลองละ อย่างหมอเฟิร์นก็ทำสมาธิทุกเช้าเนาะ หรือตอนไหนเครียดก็แค่อาจจะถ้าจำข้อนี้ไม่ได้นะ เมื่อไหร่ที่คุณกังวลเครียดรู้สึกปวดหัวเวียนหัวคุณลองค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วกลั้นไว้สักพัก แล้วก็ปล่อย ทำอย่างเงี้ยสัก5นาที คุณจะรู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์ขึ้นมาทันตา ก็ลองไม่เชื่อไม่รู้ว่าได้ผลกับคุณไหม คุณต้องลอง ไม่ต้องเชื่อหมอเฟิร์นทุกอย่าง พระพุทธเจ้าก็สอนว่า ไม่ต้องเชื่อแม้กระทั่งท่านเนาะ ให้ไปลองปฏิบัติดูว่ามัน work กับคุณไหม แล้วคุณก็ค่อยเอาแนวทางนั้นอะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน คนทำเท่านั้นจะรู้เนาะ โอเค ข้อเนี้ย ช่วยได้เยอะเลย อย่างที่บอกกับคนที่เครียดแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนอนไม่พอ คุณลองไปแก้วิธีนี้ดูบางทีอาการน้ำเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยอาจจะหายไปก็ได้นะ หรือความถี่ที่เกิดขึ้นลดลงก็ได้นะ มาข้อสุดท้าย วันนี้มาเร็วเนาะ แต่ก็จะ 20 นาที ข้อสุดท้ายอันนี้ในงานวิจัยมีงานวิจัยบอกว่ามันมีผลเกี่ยวข้องกันสัมพันธ์กัน ให้เช็คให้ชัวร์ว่าคุณเนี่ย มีโรคอื่นร่วมไหมอย่างไมเกรน หรือว่ามีภูมิแพ้แฝงไหม เพราะว่าเขาพบว่าคนที่เป็นไมเกรน หรือคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะ กว่า 50% เลยนะ จะไป หมอเฟิร์นใช้คำใหม่เดี๋ยวเขาพบว่าคนที่มีโรคน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยกว่า 50% จะมีโรคไมเกรนและ ภูมิแพ้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นไมเกรนด้วย หรือว่าแพ้เป็นภูมิแพ้แพ้อะไรก็ตามแต่ ให้รักษา2โรคนี้ร่วมด้วยทั้งไมเกรนทั้งภูมิแพ้เนาะ ถ้ารักษาควบคู่กัน โรคนี้มันก็จะถูกแก้ไปด้วยอาการน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะดีขึ้นยาวๆไม่ใช่ว่า แก้อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะถ้าเป็นในนี้บางทีแก้ที่ไมเกรนน้ำในหูอาจจะหายก็ได้นะไม่เวียนหัวละแก้ที่ภูมิแพ้คุณอาจจะกินอะไรลองไปตรวจดูว่าอาจจะแพ้อะไรหรือเปล่าก็ไปหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นบางทีอาจจะ ทำให้คุณหายจากน้ำในหูไม่เท่ากันก็ได้นะอย่าดูถูกข้อนี้เนาะ หมดละ5ข้อเร็วมากเลย มีอะไรบ้างให้หมอเฟิร์นสรุปให้ฟังไหม5ข้อข้อ1คุณต้องไปลดเค็มแบบจริงจังเค็มในที่นี้ไม่ใช่แค่เกลือโซเดียมอาหารแปรรูปของหมักดองขนมกรุบกรอบที่มันอยู่ในถุงแพ็กเกจจิ้งต่างๆให้งดไปเลย7วันแล้วลองดูบางคนอาการดีขึ้นบางคนความถี่ที่เป็นน้อยลงอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะบางคนตกมาตายในเรื่องนี้เนาะข้อ2ก็คือให้งดคาเฟอีนเครื่องดื่มคาเฟอีนอย่างกาแฟชาแรงๆเบียร์แอลกอฮอล์เหล้าต่างๆแล้วก็น้ำตาลน้ำหวานสัก7วัน1สัปดาห์บางคนทำแค่นี้ก็หายจากโรคนี้ได้เหมือนกันนะข้อ3ให้ไปเสริมวิตามินดีกับแมกนีเซียมวิตามินดี 3K2 แล้วก็แมกนีเซียมเนาะเพราะว่าบางทีอาจจะขาดวิตามินดีหรือขาดแมกนีเซียมอยู่ทำให้แคลเซียมเนี่ยไปสะสมผิดที่แทนที่จะไปอยู่ที่กระดูกไปบำรุงให้กระดูกแข็งแรงกลับกลายเป็นอยู่หลอดเลือดเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจสมองอีกไปอยู่ที่ไตเสี่ยงนิ่วในไตอีกไปอยู่ที่ หูชั้นในก็ทำให้คุณมาเวียนหัวอีกเป็นโรคที่หินปูนหลุดในหูชั้นในอีกอย่างเงี้ยก็ไปเช็คดูถ้าคุณเช็คละไม่ค่อยเจอแดดเลยไม่ค่อยกินอาหารทะเลเลยไม่กินเห็ดเลยก็กินเสริมแบบนี้ก็ได้ก็ขอดูตัวอย่างได้ว่าแล้วก็ไปเลือกซื้อที่เป็นเกรดออร์แกนิกเกรดดีหน่อยจะได้กินยาวๆสบายใจเนาะหรือจะซื้อกินเหมือนหมอเฟิร์นก็ได้อันเนี้ยมี60แคปซูลก็กินวันละแค่1แคปซูลก็กินได้2เดือนนะ อันนี้1ขวด 1,290 บาท ก็ไปทักหาน้องแอดมินเองเนาะ ข้อ 4 ก็คือ ถ้ามาจากเครียดแล้วคุณนอนไม่หลับบ่อยๆนะ ให้ฝึกสมาธิหรือว่าฝึกหายใจแบบ 478 แบบนี้ก็ช่วยได้ก็คือหายใจเข้า 4 กลั้น 7 วิ แล้วก็หายใจออก 8 วิ ทำแค่ 2 รอบต่อวันก็ช่วยผ่อนคลายลดเครียด แล้วก็บางทีอาการเวียนหัวเนี่ยก็หายไปได้ด้วยเนาะ หรือถ้าจำอะไรไม่ได้เลยก็แค่หายใจเข้าออกยาวๆลึกๆ ทำอย่างเงี้ย 5 นาทีต่อวัน แค่นี้ก็ช่วยผ่อนคลายให้ร่างกายสงบรีแลกซ์ได้แล้ว ข้อ 5 ก็คือให้ สำรวจว่าคุณเนี่ยมีโรคแทรกซ้อน โรคที่เป็นร่วมกับอาการเวียนหัวน้ำในหูไม่เท่ากันไหมอย่างที่เขาพบนะก็คือไมเกรนกับภูมิแพ้แฝงเนาะทำให้เกิดโรคน้ำในหูไม่เท่ากันด้วย ถ้าคุณไปรักษา2โรคนี้อาจจะอาการหายไปก็ได้ ก็รักษาคู่กัน ก็จะแก้ที่ต้นตอได้ดีกว่า โอเค สรุปไม่มีอะไรเลย ใครมีคำถามก็พิมพ์มาได้เนาะ จะบอกว่าโรคเนี้ยขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเผชิญอยู่เนาะ มันก็ พอมันเป็นตื่นมาแทนที่เราจะได้ไปเที่ยวกับลูกกับหลานไปทำกิจกรรมสนุกๆที่เราชอบที่เรารัก มันก็กระทบชีวิตอยู่พอสมควร อย่างแม่หมอเฟิร์นบางวันก็เป็นเหมือนกัน ก็ต้องนอนพักแทบจะครึ่งวันแล้วถึงจะมา ทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติ ดังนั้นโรคนี้มันไม่ใช่โรคที่ รักษายากสักทีเดียว หรือรักษาไม่หายขาด มันอาจจะเป็นหายหาย แต่ถ้าเรารู้วิธีการควบคุมให้มันเป็นน้อยลง ความถี่น้อยลง หรือรู้ทริคนิดๆหน่อยๆที่หมอเฟิร์นบอกไปในวันนี้แล้วลองไปสำรวจไปทำตามเนี่ย ถ้าเราเข้าใจถูกก็ถือว่าความสุขในชีวิตกลับมาเยอะเหมือนกันนะ จากที่ต้องมาทรมานกับการเวียนหัวหูอื้ออะไรอย่างนี้ทำกิจกรรมไม่ได้ แค่ลองปรับดู แล้วถ้า คุณไม่ไปสำรวจ 5 ข้อเนี่ย อันนี้ง่ายมากๆที่มันทำได้ มันก็เหมือนเราหลงทางแล้วมันไปทางผิดตลอดแล้วมันไม่โดนแก้อย่างเงี้ย แล้วไปกินแต่ปลายเหตุไปกินยาแก้เมาหัวไปกินนั่นกินนี่ที่ไม่ได้มาสำรวจตัวเองจริงๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ยั่งยืนเนาะ หมอเฟิร์นก็เชียร์ให้ทุกคนกลับมาฟังเสียงร่างกายตัวเอง เสียงจากภายในว่าจริงๆแล้วเราเป็นอะไรกันแน่ เรากินสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วร่างกายตอบสนองยังไง เราก็ปรับแค่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์พฤติกรรมการใช้ชีวิตนิดหน่อย คุณสุขภาพดีชะลอวัยหน้าเด็กได้อยู่แล้ว บางคนก็หายแค่เพราะแบบแค่เลิกกินเค็มงดกินหวานงดกินแปรรูป แค่นี้สุขภาพก็ดีขึ้นเลย หน้าก็เด็กลงด้วย เวียนหัวก็ไม่มีหุ่นก็ดีขึ้นอย่างเงี้ย บางคนก็หายเพราะว่าแค่เริ่มฟังเสียงร่างกายตัวเองมากขึ้นว่าเขาต้องการอะไร แต่คำถามสำคัญคือ วันเนี้ย คุณเข้าใจร่างกายของตัวเองมากพอหรือยัง นี่คือคำถามที่อยากจะฝากแล้วเก็บ ไปให้ฝากไปให้คุณคิดเนาะว่าคุณเข้าใจร่างกายตัวเองมากพอหรือยัง ถ้าคุณเข้าใจตัวเองมากพอทุกคนมีความสามารถที่จะรักษาตัวเองได้เพราะคุณนั่นแหละคือหมอที่เก่งที่สุดในโลกไม่ใช่หมอเฟิร์นไม่ใช่หมอคนไหนเลยคุณนั่นแหละที่จะรู้จักและรักตัวเองที่สุดแล้วที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองได้อยู่แล้วแค่มีความรู้นิดเดียวก็ทำได้ทุกคน วันนี้ถ้าไม่มีคำถามเราก็มาเจอกันใหม่ ไลฟ์หน้าเนาะเดี๋ยวบอกก่อนว่าใครสนใจวิตามินดีก็พิมพ์ว่าวิตามินดีได้เลยถ้า YouTube รบกวน add ไปที่ ไลน์ @หมอเฟิร์นเนาะหรือว่าจะปรึกษาก็ได้ว่ามีอาการนั่นอาการนี่อยู่จะกินได้ไหมคะอะไรอย่างนี้ก็ถามที่ ไลน์ @morfern ได้เลยฟังจาก Facebook ก็ทักข้อความได้เลยพิมพ์ที่คอมเมนต์เดี๋ยวน้องแอดมินส่งรายละเอียดให้ทางข้อความเนาะส่วนหนังสือเล่มนี้ที่ดีมากๆเนี่ยใครสั่งจองก็ จองได้แค่ลงชื่อกับเบอร์โทรเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าหนังสือเล่มนี้พิมพ์เสร็จเราก็จะแจ้งรายละเอียดไปคนที่ลงชื่อก่อนจะได้แอบบอกว่าจะได้ราคาพิเศษเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ว่าเท่าไหร่เนาะแต่เล่มนี้จริงๆ 1,590 บาทแต่ถ้าคนที่จองก่อนในการพิมพ์ครั้งที่3นี้นะ คุณจะได้ราคาถูกกว่า 1,590 บาทแน่นอนแล้วเล่มเนี้ยใช้ได้ทั้งชีวิตแล้วตอนนี้รีวิวเนื้อหาใหม่ให้อ่านง่ายแล้วก็เพิ่มข้อมูลบางส่วนที่หมอคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับคุณจริงๆแล้วไปใช้ได้เลย สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เรื่องวิตามินอาหารเสริมเนาะแล้วอยากกินอาหารเป็นยาก็ได้เพราะว่าหมอเฟิร์นเริ่มจากการที่ถ้าคุณขาดวิตามินแร่ธาตุตัวนี้ควรกินจากอาหารตัวไหนก่อนได้บ้างที่ถ้ายังไม่อยากซื้อวิตามินกิน อ้าวไม่รู้ว่าได้ยินชัดไหมเนาะไมค์เข้าไปในสูตรตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าคุณยังไม่อยากซื้ออาหารเสริมวิตามินกินต้องกินจากอาหารไหนบ้างก็จะมีอย่างเช่นเปิดสักหน้าสิ อันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้เป็นการพิมพ์ครั้งที่2เนาะ แต่รอบหน้าเนี่ย ก็จะมี list ว่ากินจากอาหารไหนก่อนได้บ้างแล้วถ้าไม่ค่อยได้กิน ต้องไปกินจากอาหารเสริมต้องกินต่อวันเนี่ยควรกินขนาดเท่าไหร่ก็จะมีบอกแล้วต้องเลือกรูปแบบอาหารเสริมฟอร์มไหนที่จะดีปลอดภัยต่อร่างกายแล้วโรคไหนอาการไหนคำเตือนข้อควรระวังมีอะไรบ้างแล้วงานวิจัยบอกว่าไงวิตามินตัวนี้ช่วยอะไรเนาะก็ยังมีแถมวิธีการชะลอวัยแล้วก็ การกินอาหารเสริมเพื่อช่วยรักษาโรคเรื้อรังยอดฮิตในประเทศไทยกว่า 20 โรคเหมือนกันความดันเบาหวานไขมันหัวใจสโตรกเกาต์อะไรเงี้ยมีแถมให้ในนี้อยู่แล้วรูมาตอยภูมิแพ้มี ใครสนใจก็พิมพ์หนังสือได้เลยถ้าสั่งจองก็ ยังทัน <laughs> มีจำกัดเหมือนเดิมไม่งั้นไม่พิมพ์มาครั้งที่3เพราะว่าเคยพิมพ์มา2ครั้งละแล้วยังมีตกหล่นยังมีคนที่ยังไม่ได้ครอบครองเป็นของตัวเองเนาะก็เลยต้องพิมพ์อีกครั้งที่3แล้วก็ครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่า ครั้งที่4จะมีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะถ้าคนไม่ได้เรียกร้องต้องการมากก็มีถึงแค่ครั้งนี้แหละ <laughs> โอเค ก็ถ้าไม่มีคำถามใครสนใจพิมพ์ว่าหนังสือเนาะ วันนี้ก็ ถ้าไม่มีคำถามก็ขออวยพร ปิดก่อน <laughs> ขออวยพรให้คุณ มีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็แข็งแรงมากขึ้น ย้อนวัยจากข้างในได้จริงๆ ที่สำคัญ อยากเห็นแค่คุณมีความรู้แล้วมีความสุขมากขึ้น ได้นำความรู้จากหมอเฟิร์นนิดๆหน่อยๆไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน วันละนิดวันละหน่อย แค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณอายุยืน สุขภาพดี อายุเพิ่มขึ้น โดยที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว แล้วก็ยังสามารถช่วยหน้าในเรื่องหน้าเด็กด้วย มันเป็นของแถมของการที่คุณมีสุขภาพดีอยู่แล้วเนาะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์สดๆ แล้วก็คนที่มาฟังย้อนหลังก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังเนาะ ก็ยังคอมเมนต์ได้ตลอดหมอเฟิร์นอ่านตลอด ก็เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ